สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป้าดพี่น้องนะครับ ข่าวดังข่าวดีอีกแล้วนะครับ หลังจากที่มีเพจดังนะครับพี่น้องนะครับ เพิ่นก็ได้ลงโพสต์นะครับชื่นชม อ่าบอสบิ๊กนะครับผู้บริหารค่ายโตเกียวมิวสิกไว้แบบซี่ครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวหนุ่มอ๋องอ่านให้ฟังก่อนเด้อนะครับ เพจนี้นะครับเพิ่นก็บอกว่า อ่าแบบซี่นะครับ คนที่ร้องเพลงห่อหมกฮวก เวอร์ชั่นภาษาอังกฤษในวันนั้น ทุกวันนี้เขาเป็นเจ้าของค่ายเพลง อ่าเป็นเจ้าของบาร์โฮสเป็นเจ้าของคาเฟ่แล้วนะ แกจะเก่ง เกินไปแล้วนะครับพี่น้องนะครับป๊าดพี่น้องนะครับ หลังจากที่ อ่าโพสต์แบบซี่นะครับก็มี เอฟ ซี นะครับเข้าไปคอมเมนต์เยอะมากนะครับพี่น้องนะครับ หลายคนก็ส่วนมากเข้าไปชื่นชมนะครับในฝีมือนะครับในความเก่งอ่าอายุน้อยๆเนี่ยคือเก่งแท้นะครับคือเดินมาไกลแท้ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ บางคนก็บอกว่าขอให้รวยๆเด้อนะครับพี่น้องนะครับ อ่าหลายคนหลายท่านก็เข้าไปชื่นชมบอสบิ๊กนะครับพี่น้องนะครับ อ่า บางคนก็บอกว่าอ่าอายุแค่นี้ทำได้แค่นี้ถือว่าเยี่ยมมากๆนะครับ ท่านหนึ่งก็บอกว่าเก่งมากๆมีวิสัยทัศน์นะครับ ส่วนคนหนึ่งก็บอกว่าอนาคตเนี่ยต้องรวยแน่ๆนะครับ เขาคิด แตกต่างสันพี่น้องนะครับ แม่นครับก็คือว่าบอสบิ๊กเนี่ยคิดแตกต่างนะครับ อาจสิแบบเดินตามคนอื่นบ้างนะครับ แต่ว่าความคิดเนี่ยแตกต่างครับพี่น้องนะครับ ก็คือว่าบ่ได้ก๊อปปี้ เอาแนวทาง ทั้งหมดจากคนอื่นนะครับ แต่ว่าเอามาปรับใช้ในงานของเจ้าของครับพี่น้องนะครับ ก็คือว่าคอนเสิร์ตนะครับพี่น้องนะครับโตเกียวมิวสิกประมาณเนี่ยครับพี่น้องนะครับ อ่าเราก็เอามาแตกสาขานะครับให้น้องเนี่ยรับงานนะครับ จังน้องชอปเปอร์กับน้องอ่าเจนนี่นะครับก็ไปรับงานเดียวรับงานคู่ แตกแขนงออกไปแบบซี่ครับพี่น้องนะครับพาดพี่น้องบางคนก็รับงานเดียวนะครับ แล้วการธุรกิจเนี่ยเราบ่ได้เฮ็ดอันอย่างเดียวครับพี่น้องนะครับ เราเฮ็ดหลายอย่างนะครับ อ่าอย่างหนึ่งเนี่ยเสมอโตนะครับ ได้อาจจะได้กำไรหน่อย อีกอย่างหนึ่งได้หลายก็สลับกันไป ก็คือการหมุนเวียนในส่วนของธุรกิจนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ เราเนี่ยฉลาดครับ เราบ่ได้เฮ็ด อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ สมมุติว่าเราเฮ็ดอย่างเดียว ถ้ามีวิกฤตมีโควิดจังโควิดที่ผ่านมานะครับ อ่าเข้ามานะครับ ทุกอย่างคือคือจบครับพี่น้องบ่มีอ่าธุรกิจอื่นรองรับนะครับ พี่น้องนะครับ เราก็เลยอ่านขาดก็เราก็เลยเฮ็ดหลาย ๆ อย่างพร้อมกันนะครับ ขายของออนไลน์เนี่ย ขายสินค้าอย่างประมาณนี้ครับพี่น้องเยอะแยะมากมายนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ หลายคนหลายคนหลายท่านก็ชื่นชมนะครับ แต่ก็มีอยู่บางคนบางกลุ่มครับพี่น้องนะครับ อาจจะอิจฉาตาร้อนนะครับ ก็บอกว่าแบบซี่นะครับท่านนี้ก็บอกว่าบอสโนตเขามาช่วยค่ะ หลาย ๆ อย่างก็กู้ ดูไปเรื่อยๆก่อนค่ะสันพี่น้องนะครับป๊าดพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับนะครับ ก็มีหลายคนหลายท่านบอกว่าบอสโนตเนี่ยเข้ามาซอยแม่นครับบอสโนตก็เข้ามาซอยดูแลหลังบ้านให้ครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าบอสบิ๊กเนี่ยเพิ่นก็บ่ว่างนะครับบอสโนตก็ได้ไลฟ์สดบอกแล้วว่าข่อยเนี่ยไม่มีหุ้นส่วนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ดูแลให้น้องมันเฉยๆประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ส่วนเรื่องกู้นี่อันนี้บ่บ่แน่ใจครับพี่น้องนะครับ อ่าแล้วก็บอสบิ๊กเนี่ยก็บ่ได้บอกไว้นะครับ แต่ว่า เอฟ ซี บางคนก็บอกว่าก็เป็นสิทธิ์ของเขาถ้ากู้มาแล้วทำให้เกิดประโยชน์ประมาณ กู้มาต่อยอดธุรกิจก็เป็นเรื่องปกตินะ ประมาณนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี บางคนก็มองในมุมนี้นะครับก็แม่นครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยก็อายุยังน้อยอยู่นะครับ ถ้ากู้มาทำให้เกิดประโยชน์ต่อยอดธุรกิจได้ก็ถือว่าเยี่ยมครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับเพจดังเพิ่นก็เอาอ่าชื่นชมแบบซี่ก็คือเพจบันเทิงหน้าตุ๊ดนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ เพิ่นก็ออกมาชื่นชมในส่วนของบอสบิ๊กนะครับทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากอีกรอบหนึ่งคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ